ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก่อนเราจะเข้าเรื่องนะผมขอนอกเรื่องสักนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นอวตารนะครับ มีน้องๆถามกันเข้ามานะครับ ผ่านทางเพจ Facebook ผมนะครับ แล้วก็ผ่านทางคอมเมนต์ YouTube นะครับว่าเซิร์ฟเปิดหรือยังดาวน์โหลดตรงไหนครับพี่สมัครสมาชิกตรงไหน ในที่นี้ผมขอแยกนะครับว่าดาวน์โหลดตอนนี้เขาปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้แล้วนะครับ ส่วนสมัครสมาชิกตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะล่มอยู่นะครับเขาน่าจะแก้ไขอยู่นะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะสมัครแล้วดาวน์โหลดเยอะมากนะครับ ตอนนี้ล่มกันอยู่นะ แต่ดาวน์โหลดตอนนี้ได้อยู่นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้แต่สมัครสมาชิก รอทางเพจเขาประกาศนะครับ ว่าจะให้สมัครสมาชิกตอนไหนนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมสมัครสมาชิก ผมสมัครสมาชิกตอนเวลาที่เขากำหนดให้นะครับผมคือมันก็โหลดหลายรอบเหมือนกันอ่ะ มันก็มีค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ กว่าจะสมัครได้ก็หลายรอบเหมือนกันนะครับ กด refresh เป็นว่าเล่นเลยนะ แล้วก็ไอ้ปุ่มดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็กดติดแล้วนะ ก็ลองไปดูนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์จะเปิดตอนไหนนะครับ รอทางเพจเขาประกาศนะครับ ตอนนี้นับเวลาไปอีก สาม ชั่วโมงป่ะ ประมาณห้าโมงถึงหกโมงอ่ะครับ น่าจะเปิดแล้วนะครับ ก็ขอนอกเรื่องเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ กลับมาต่อนะครับ โค้ดเหรียญโปรเรทนะครับสำหรับใครที่ถามกันเข้ามานะครับ ว่าอีก สาม เหรียญหาจากไหนครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีท่าทีที่จะหาเจอเลยนะครับ แต่มีหลายคนนะครับ หลายท่านนะครับ ทักเข้ามานะครับว่ามาเม้นคอมเมนต์นะใน YouTube นะครับ บอกว่าต้องไปดู stream เพจ อาร์ วี ให้ครบ สิบห้า นาทีขึ้นไป แล้วเขาจะมีเหรียญส่งมาทางแชทนะครับ หรืออาจจะมีการขึ้นหน้า stream นะครับของเพจ อาร์ วี ในส่วนนี้นะครับ ผมเคยเห็นเขาพิมพ์กันมาเยอะ ที่ไปดูในกลุ่ม อาร์ วี มานะเขาก็บอกอยู่ประมาณนี้ครับ ว่าให้ดู stream สิบห้า นาทีขึ้นไปเฉพาะในเฟซนะ แต่ YouTube ผมไม่มั่นใจนะ ผมก็ไปย้อนดูนะครับ แต่ละตอนที่เขาการแข่งขันนะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับโค้ดพวกคัมภีร์พวกบัตรเปลี่ยนชื่อ ส่วนมากจะเจอบัตร เอ็ม วี พี กันดาวนะครับ เยอะสุดนะครับ ซึ่งผมไม่เจอโค้ดโปรลีดเลยนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันหาจากไหนครับ ผมได้หาตาม TikTok แล้วนะครับ แล้วก็ตาม YouTube นะครับของแต่ละช่องนะครับ ก็ได้เหมือนผมเลย แต่บางทีบางช่องนะเขาก็แจกเป็นคลิปๆไปนะครับ แต่ของผมรวมมาให้ทั้ง สิบสอง เหรียญนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาครับ แล้วก็ทิ้งให้ใต้ description เพื่อที่จะได้ copy กันง่ายๆนะครับสำหรับใครที่เล่นบนคอมก็ง่ายหน่อย ใครเล่นโทรศัพท์ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ก็หาได้แค่ สิบสอง เหรียญครับ ผมสุดจนปัญญาแล้วอะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะผมเลยต้องออกมาพูดนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมทำคลิปแล้วผมเงียบหายไปนะ ต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้หาไม่ได้จริงๆครับ ถ้าเกิดหาได้ทันนะเดี๋ยวผมจะมาเม้นคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยครับว่าเฮ้ยตอนนี้ผมเจอนะสามเหรียญเนี่ยรีบไปแลกนะ อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจรอนะครับ รอประมาณห้าทุ่มห้าสิบแปดนะครับ ถ้าคิดว่าผมไม่มีการคอมเมนต์หรือใน YouTube แล้วนะครับ ก็กดแลกพวกบัตรป้องกันดาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ กดไปนะครับ ผมก็จะรออย่างนี้เช่นกันนะครับผมผมหาอยู่ทั้งวันนะ ไม่ใช่ไม่หานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนด้วยครับที่ทำให้ผมได้รับ skin เวลเรสไวขึ้นนะครับ ซึ่ง ใครที่อยากจะให้ผมช่วยนะครับ ช่วยทิ้งโค้ดด้านล่างไว้นิดนึงครับ มาก่อนได้ก่อนนะตอนนี้ผมเหลือเพื่อน เอ้ยเหลือช่วยเหลือเพื่อนสองครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้กดช่วยใครนะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเหลือนะครับ สำหรับใครที่รับแล้วนะครับ มันก็จะมีแร่ของเออเวเลสนะครับ แล้วก็ไปรับนะครับในกล่องจดหมายนะครับ พอรับกล่องจดหมายเสร็จนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ได้อยู่หน้าจอนานมันก็จะ reset อย่างนี้ครับ เป็นธรรมดา รอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ พอดีว่าผมเปิดอะไรหลายอย่างเยอะนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีสิบสองเหรียญนะ ก็ใครหาได้ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ บางคนหาเจอแล้วแต่ก็ลืมแคปไว้นะครับ ก็มา เออถ่ายคลิปตอนที่รับเออเหรียญ epic นะครับ ก็ตามนั้นนะ ก็ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าเขาลืมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ นี่นะครับ พอเราได้มาเราก็กดแลกเลยครับ ผมแลกไปแล้วนะ ของเวเลสนะครับ skin ไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันนะครับ RPL สองพันยี่สิบ Summer นะครับ นี่นะครับ ขาดอีกสามเหรียญนะครับ ก็จะได้ skin epic แล้วนะครับ ซึ่งจะมีนาคอสมีน่านะครับ แล้วก็ตัวอะไรวะ อะไรนะ คิกซี่ปะเออ คิกซี่นะ ถ้าผิดขออภัยนะ แล้วก็ยอน แล้วก็ไอลีนะครับ ซึ่งผมมีเกือบครบทุกตัวแล้วนะครับ แต่อยากได้ skin ของไอตัวเนี้ยคิกซี่มากเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดใครไม่ทันก็แลกตามนี้ไปนะ ผมว่าอันนี้คุ้มสุดแล้วนะครับ เอาจริงๆคุ้มสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดได้คุ้มกว่านี้ก็คืออันนี้แหละครับ ตามนี้เลยนะครับ แต่บางคนก็อาจจะมีแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องการที่จะทำกิจกรรมนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ไม่ว่ากัน โอเค สรุปง่ายๆ ถ้าผมเจอสามคนเมื่อไหร่ครับ ผมจะมารีบคอมเมนต์ให้ทุกคนได้รับทราบกันเลยนะครับ ให้รีบแลกกันเลยนะ แต่ในที่นี้รอไปก่อนนะครับ ถ้าเกิด ห้าทุ่มห้าห้าแปดหรือห้าหกห้าเก้าหรือผมยังไม่มาคอมเมนต์อะไรนะ ก็ไปแลกคูปองไอ้ปัดป้องกันดาวไปเถอะ เชื่อผมดีกว่าเสียทิ้งนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันหมดวันนี้นะห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับ ก็ประมาณอยู่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนี่แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมมีแล้วผมจะรีบมาหาให้ทุกคนนะครับ ผมไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวบางคนจะเนี่ยเข้าใจผมผิดนะว่าทำคลิปมาแล้วเนี่ยบอกว่าจะไปหามาอีกสามเหรียญล่ะ ผมหาเต็มที่แล้วแต่ยังหาไม่เจอนะครับ ต้องขออภัยด้วย จะพยายามหาให้ ให้เจอให้ได้นะครับ ผมภาวนากับตัวเองอยู่ ผมก็อยากได้ทุกคนก็อยากได้เช่นกัน ก็ช่วยๆกันนะครับ ถ้าเกิดเจอตรงไหนก็มาคอมเมนต์บอกละกันเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่กรอกนะครับ โค้ดโปรเรนะสิบสองเหรียญด้วยกันก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้ description อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ส่วนสำหรับโค้ดอื่นๆนะครับผมก็จะ ไปดูคลิปเก่าได้ไหมไอคลิปพวกนี้นะครับที่ผมเคยทิ้งไว้ให้นะครับ ไปดูคลิปเก่านะ ผมจะทิ้งแค่ลิงก์โปรเลทเท่านั้นนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ ที่ยังหาไม่เจอนะครับ ถ้าหาเจอแล้วเดี๋ยวมาบอกกันนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับอวตารนะครับ รอเปิดเซิร์ฟ เดี๋ยวเรามาเจอกันภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับคำพูดจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ